ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายแพทย์เกรียงไกรนามชัยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะแถลงรายละเอียดเรื่องเครื่องตรวจสารกัญชาทางการแพทย์ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับเรียนท่านอธิบดีนะครับท่านผู้บริหารและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผมนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยทรงผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ สำหรับ กรมการแพทย์นะครับนอกจากเราจะให้การบริการรักษานะครับบริการด้านกัญชาทางการแพทย์แล้วนะครับเราก็ยังมีศูนย์ ทดสอบ นะครับคุณภาพสารสกัด สมุนไพรนะครับซึ่งรวมทั้งกัญชาด้วยนะครับในนามกรมการแพทย์โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเราก็มีศูนย์ทดสอบ คุณภาพสารสมุนไพรอยู่แล้วนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ ซึ่ง เราก็ได้ผ่านนะครับแลบของเราเนี่ยก็ได้ผ่านมาตรฐานของสภาเทคนิคการแพทย์แล้วนะครับแล้วก็ร่วมการสอบเทียบนะครับกับสำนักยาและวัตถุดิบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วเพราะฉะนั้นแลบของเราเนี่ยสามารถทดสอบคุณภาพ กัญชาได้นะครับได้มาตรฐานนะครับ ทั้งน้ำมันกัญชาแล้วก็ดอกกัญชาด้วยนะครับซึ่งเรามีอยู่สองเครื่องนะครับ สไลด์ต่อไปครับ ต่อไปเลยครับ แล้วก็มีอยู่เครื่องทดสอบคุณภาพนะครับก็คือเครื่อง High Performance Liquid Chromatography นะครับสามารถ ตรวจวิเคราะห์ปริมาณสำคัญของน้ำมันกัญชาได้ทั้งสิบเอ็ดชนิดนะครับสไลด์ถัดไปเลยครับ แล้วก็เครื่องทดสอบ แก๊สโครมาโตกราฟีก็คือตรวจวิเคราะห์สารสารสารเทอร์ปีนในน้ำมันกัญชาด้วยครับซึ่งทั้งสองแลบตัวนี้เนี่ยสามารถทดสอบ ตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์กัญชาทุกชนิดที่เอามาใช้นะครับซึ่งก็โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็ยินดีที่จะรับสารสกัดกัญชาจาก ทุกๆแหล่งทุกๆหน่วยงานนะครับสามารถมาตรวจได้แล้วก็โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีสามารถออกใบรับรองคุณภาพของสารสกัดกัญชานี้ได้ ตามมาตรฐานนะครับก็สำหรับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็ก็มีเท่านี้นะครับครับ
ครับคงเห็นนะครับว่ากัญชาและสารสกัดกัญชานะครับมีประโยชน์นะครับถ้าเราไปใช้ในทางที่ ที่ ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นบทบาทของกรมการแพทย์นะครับที่จะนำเรื่องของวิชาการนะครับเพื่อที่ให้สร้างความมั่นใจนะครับในการที่จะนำไปใช้ในการรักษาโรคนะครับ มีมี ท่านเชิญครับ
ค่ะอาจารย์คะรบกวนอาจารย์ธนินนิดนึงค่ะที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของการทดลอง ซี บี ดี แล้วก็ใช้ในบัญชีสามข้อแตกต่างของบัญชีสามกับบัญชีหนึ่งในอนาคตแตกต่างกันยังไงอะคะอาจารย์
ครับนะฮะขอตอบนะครับบัญชีสามก็คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในวิจัยนะครับในภาพกว้างนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับคนไข้โดยใช้โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับถ้าปรับมาบัญชีหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ได้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะมีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะเรียนเชิญค่ะ
อาจารย์ เรียนเรียนถาม เรียนถามนิดนึงค่ะในกรณีที่เอามาใช้ในการบำบัดผู้ติดยาเสพติดอะค่ะอันนี้เราเห็นฤทธิ์อะไรของกัญชาถึงนำมาใช้ในในส่วนตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ต้องเรียนนะครับที่เรานำมาใช้เนี่ยเราใช้ตัวสารสกัด ชนิดของ ซี บี ดี เป็นหลักนะครับไม่ได้เอา ที เอช ซี เพราะ ที เอช ซี เนี่ยอย่างที่ทราบก็นอกจากฤทธิ์ก็มีต่อจิตประสาทแล้วยังมีฤทธิ์ที่อาจจะก่อให้เกิดการเสพติดได้ในขณะที่ ซี บี ดี เนี่ยไม่ใช่เป็นสารเสพติดแล้วก็ ซี บี ดี เองเนี่ยก็มีฤทธิ์ทางด้านจิตประสาทที่เป็นฤทธิ์เชิงบวกนะครับเช่นเรื่องของการลดช่วงการผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับรวมถึงลดอาการ วิตกกังวลหรือกระสับกระส่าย ซึ่งฤทธิ์ลักษณะของออกฤทธิ์ในนี้ก็อย่างที่เรียนคือเป็นฤทธิ์ที่ออกฤทธิ์ต่อระบบจิตประสาทนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการ กรณีที่คนไข้ใช้ยาบ้าแล้วหยุดใช้เนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการหงุดหงิดกระสับกระส่ายหรือบางทีอาจจะมีอาการทางทางระบบประสาทอะไรบางอย่างเราก็หวังว่าเอาฤทธิ์ของ ซี บี ดี เนี่ยที่ไม่ที่ที่ค่อนที่ถือว่าปลอดภัยมากๆเนี่ยนะครับมาช่วยทำให้อาการต่างๆพวกนี้สงบลงหรือน้อยลงครับผม
มี paper ด้วยนะครับว่าที่ใช้ได้ผลเป็น case case report อยู่นะครับ แล้วก็ทำมาทำเพื่อให้กว้างขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากสอบถามนิดนึงว่าอย่างประชาชนหลายท่านนะคะเขาปลูกได้เองที่บ้านเขาจะมีความเข้าใจผิดในการใช้กัญชาเพื่อเอามายับยั้งในการลดการใช้ยาบ้าหรือสารเสพติดอื่นๆไหมคะ
ครับก็ถ้าถ้าพูดในมุมมองจริงๆก็ต้องอย่างที่ท่านปลัดได้กล่าวตอนต้นแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ เอ่อการใช้กัญชาทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็จะต้องใช้จริงๆตามเรียกง่ายว่าจะมีข้อบ่งชี้ แล้วก็จะต้องเรียกง่ายว่าเอ่อเรามีคู่มือ ในการให้คำแนะนำประชาชนนะครับในเรื่องของการใช้การทางการแพทย์ คือถ้าจะไปใช้เองโดยอิสระเนี่ยแน่นอนครับมันก็เหมือนยารักษาโรคอื่นๆเลยครับที่เราบอกว่าตรงนู้นดียานี้ดีถ้าซื้อมากินเองโดยที่ไม่มีการควบคุมกำกับเนี่ยก็คงอันตรายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนครับจริงๆแล้ว อันนี้เราก็คิดว่าเป็นสมุนไพรไทยและถือว่ามันเป็นภูมิปัญญาของไทย แต่ยังไงวิธีการใช้เนี่ยก็ต้องมีการใช้ให้ถูกต้องตามหลักตามวิธีการนะครับซึ่งกรมการแพทย์เองเนี่ยได้รีไวซ์เรียกว่าได้ได้ทำแนวทางการใช้กัญชาทางการแพทย์ เล่มล่าสุดเลยนะครับที่ออกมาฉบับเป็นเวอร์ชั่นที่ เวอร์ชันที่ห้าที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้ ซึ่งท่านท่านอธิบดีเองก็ได้มีการ แจกแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในระดับ โรงพยาบาลชุมชนรพสตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่ประชาชนสามารถจะขอรับคำปรึกษาแนะนำได้ครับผม
ต้องกราบเรียนทุกท่านนะครับว่า ให้แนะนำและให้ชี้แนะนะครับไม่ใช่ไปใช้กันเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้และส่วนใหญ่เราคือการสกัดจากกรมการแพทย์เนี่ยสกัดจากตัว ซี บี ดี นะครับซึ่งเป็นจาก ตัว จากกัญชาไม่ใช่ตัว ช่อดอกหรือว่าต้นกัญชาหรือว่าใบกัญชานะครับอันนี้คือเราใช้ ซี บี ดี นะครับก็คือประโยชน์จากตัวกัญชาเพราะฉะนั้นแต่ทำความเข้าใจนะครับว่าคำว่ากัญชาทางการแพทย์คือส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิดทางกรมการแพทย์เนี่ยก็คือการสกัดสารสกัดที่มีอยู่ใน กัญชานะครับแต่ถ้ามาใช้ทางการแพทย์ส่วนถ้าเกิดเป็นของแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับก็จะใช้ ในตัวต้นกัญชาเลยนะครับไปใช้ทางการแพทย์อันนี้ก็จะแยกออกจากกันแต่ให้เห็นว่าประโยชน์ของกัญชามีอยู่นะครับถ้าเกิดเราใช้ในทางที่เหมาะสมและทางที่ถูกต้องครับ
อาจารย์คะเมื่อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของศึกษาวิจัยแต่อยากถามอธิบดีนิดนึงค่ะว่าเราในส่วนของนอกจากการศึกษาวิจัยแล้วอะค่ะกรมการแพทย์มีการติดตามผลของการใช้กัญชามากน้อยแค่ไหนและผลเป็นยังไงบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับเรามีเรามีข้อมูลอยู่นะครับนะฮะเรื่องของการ การใช้กัญชาแล้วก็มีผลกระทบทางด้าน มีการแพ้นะครับหรือว่ามี ผลที่จำเป็นที่จะต้องเข้ามานอนโรงพยาบาลหรือมาที่โรงพยาบาลเช่นมึนศีรษะนะครับก็เราพบว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับก็เช่นเช่นเดียวกับตอนที่เราเปิดเมื่อปีหกสองนะครับการใช้กัญชาที่เป็น สารสกัดกัญชานะครับเป็นน้ำมันกัญชาพอทุกคนก็ เริ่มใช้ก็จะเกิด มีผลกระทบขึ้นมานะครับแล้วก็มีอาการมึนเมานะครับเนื่องจากการใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ ผู้ใช้ยังไม่ได้มีความรู้นะครับหลังจากนั้นที่เราเริ่มมีการให้ความรู้กับสังคมมากขึ้นเราจะเห็นได้ว่าก็ลดลงนะครับเพราะใช้ถูกละเดิมเนี่ยน้ำมันกัญชาตอนปีหกสองเนี่ยหยอดคิดว่าจะให้นอนหลับหยอดแล้วไม่ใช่นอนหลับทันทีคิดว่าไปแทนยานอนหลับแต่จริงๆทำให้คุณภาพการนอนหลับได้หลับได้ยาวขึ้นพอหยอดแล้วไม่หลับก็เลยหยอดต่อหยอดต่อหยอดต่อทีนี้ก็เลยทำให้เกิดการสะสมของ ที เอช ซี แล้วก็เกิดการให้เกิดอาการมึนเมานะครับเช่นเดียวกันครับตอนนี้ที่เราเปิด ให้เป็นหลังจากกันยานะครับมีการใช้กัญชาแล้วก็พบเหมือนกันฮะว่ามีผู้เอาไปใช้ในในทางผิดวัตถุประสงค์ผิดเจตนารมณ์ก็เริ่มตอนนี้ตอนแรกๆก็เริ่มมีนะครับแล้วตอนนี้ก็ลดลงทุกคนเริ่มทราบแล้วฮะว่าใช้อย่างไรนะครับใช้ที่ถูกต้องอย่างไรเช่น เราจำได้ไหมครับเมื่อก่อนหน้าเนี่ยมีข่าวเรื่องของเอาเบลนี่แล้วก็ใส่ ช่อดอกพอเริ่มมีความรู้กรมอนามัยนะครับหลายๆกรมนะครับให้ความรู้เรื่องของการใช้เนี่ยก็วันนี้ก็ไม่มีข่าวพวกนี้ละนะครับนะฮะว่าจะต้องใส่อย่างไรตอนนั้นคนใส่ก็ไม่ทราบว่าต้องใส่อย่างไรพอเป็ดแล้วก็ใส่เข้าไปจริงๆผิดกฎหมายด้วยนะครับการที่จะใส่ในอาหารช่อดอกเนี่ยห้ามใส่ในอาหารเลยตัวที่ทำให้มึนเมาคือ ที เอช ซี ซึ่งส่วนใหญ่มันอยู่ที่ช่อดอกนะครับวันนี้ทุกคนก็รับทราบหมดแล้วฮะก็พยายามที่จะใช้ใบหรืออย่างอื่นแทนครับผมครับ
อาจารย์คะในส่วนของกรมอะค่ะเราได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆที่มีการศึกษาวิจัยในแต่ในกรมเราอะค่ะมีระบบในการติดตามการใช้กัญชาทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นี่ครับเรามีระบบนะฮะทุก เรามีเรื่องของการรายงานนะครับการใช้นะครับว่ามีผลกระทบไหมผลดีผลเสียอย่างไรครับการวิจัยนี้จะต้องมีระบบรายงานทั้งหมดครับผมครับ ท่านอื่นไหมครับ
มี มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เชิญครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็น โอกาสนะครับที่เราจะทำความเข้าใจนะครับถึงประโยชน์ของกัญชาและเพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงประโยชน์และก็ การใช้นะครับที่ถูกต้องนะครับเพื่อลดผลกระทบนะครับที่จะเกิดจากการใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์แล้วก็ผิดเจตนารมณ์ของการที่เราจะใช้กัญชาทางการแพทย์นะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันนะครับว่าเราใช้กัญชาทางการแพทย์นะครับไม่ได้มีเจตนาในเรื่องอื่นๆเลยนะครับนะเพราะไม่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องนันทนาการสันทนาการใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่สนับสนุน นะครับเลยนะครับในเรื่องของการที่จะนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเช่นนำไป สูบนะครับอันนี้ไม่สนับสนุนแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนนะครับเรายังยืนยันในบทบาทของเราในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ครับผมครับ